ทำไมคุยกับคนนี้แล้วรู้สึกดีดี คุณอาจสงสัยว่าเป็นเพราะอะไร คุยกับคนนี้แล้วรู้สึกดีจัง ทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นคนพูดเก่งเลยด้วยซ้ำ แต่เรากลับรู้สึกผ่อนคลาย สบายใจ และอยากคุยด้วย ตรงกันข้ามกับบางคนที่พูดเก่งมาก แต่เรากลับไม่อยากคุยกับเขาเลยสักนิดเดียว ดังนั้นวันนี้เราจะนำเทคนิคการพูดให้จับใจคน เทคนิคที่ทำให้คนที่คุยกับเรา แล้วรู้สึกสบายใจมาเล่าให้ฟังกัน ฟังบทความนี้จนจบจะช่วยแก้ปัญหาความไม่มั่นใจในการพูดของเราได้ คุณโยชิดะ ฮิชโนริ นักจัดรายการวิทยุชื่อดังของญี่ปุ่น เคยเป็นคนที่มีข้อบกพร่องด้านการสื่อสาร รู้สึกประหม่าทุกครั้งเวลาที่เจอคนแปลกหน้า ไม่กล้าแม้แต่สบตาคนที่กำลังคุยด้วย แต่เมื่อคุณโยชิดะได้ค้นพบเทคนิคในการสื่อสารที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากคุยด้วย ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้อง เซเลบพริตตี้คนดัง แม้ว่าเขาจะยังเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งเหมือนเดิมก็ตาม ซึ่งก็น่าแปลกถ้าเราแค่เริ่มที่จะคิดบวก ก็เป็นการให้กำลังใจตัวเองได้แล้ว อย่างการรู้ตัวเองมีข้อบกพร่องในเรื่องของการสื่อสารก็นับว่าเป็นเรื่องดี ดังนั้นเริ่มต้นฝึกฝนกัน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น และหัวใจหลักในการสนทนาก็คือ การรักษาบรรยากาศที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และสบายใจ เปรียบการสนทนาเหมือนการเล่นเกมชนิดหนึ่ง แต่เป็นการเล่นเป็นทีม ผู้เล่นต้องร่วมมือกันเป็นทีมเดียวกัน เล่นตามกติกาและเป็นผู้ชนะร่วมกัน คุณโยชิดะรวบรวมตัวอย่างเทคนิคและการฝึกฝนเอาไว้ ช่วยให้คนที่พูดไม่เก่ง สามารถเป็นนักสื่อสารชั้นยอดอยู่ สิบสี่ ข้อที่สั้นกระชับได้ใจความดังนี้ หนึ่ง สบตากับคู่สนทนา เราควรสบตาคู่สนทนาระหว่างที่พูดคุยบ้าง แต่การสบตาตลอดเวลานั้นก็ไม่ดีนะ ในวงเล็บเหมือนเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้ของซูโม่วงเล็บปิด เราจึงควรเน้นมองตาคู่สนทนาเฉพาะตอนที่ตนเองเป็นฝ่ายพูด สอง รู้จักปล่อยวาง ให้เราคิดว่าบางทีการไปทักคนอื่นแล้วคนอื่นไม่ทักตอบเป็นเรื่องธรรมดา การที่เขาไม่ใส่ใจเราเป็นเรื่องธรรมดา เราควรรู้จักปล่อยวางบ้าง พอคิดแบบนี้เราจะรู้สึกผ่อนคลาย สาม หัดใช้กลยุทธ์ เมื่ออยู่ในเกมการพูดคุย ถ้าเรามีกลยุทธ์ เราก็จะเล่นเก่งขึ้นเรื่อยๆ และมีกติกา ก็จะช่วยให้เรารู้ว่าควรฝึกซ้อมเรื่องใดบ้าง ได้อย่างตรงจุด รายการสี่ข้อใหญ่ๆคือ หนึ่ง เป็นเกมที่ไม่มีคู่ต่อสู้ เพราะทุกฝ่ายต้องร่วมมือ เป้าหมายของการพูดคุยไม่ใช่การเอาชนะ แต่เป็นการทำให้รู้สึกดีเวลาที่เถียงกันเพื่อเอาชนะ ไม่มีใครรู้สึกดีและความสัมพันธ์หลังจากนั้นจะทำให้รู้สึกไม่ดี ข้อสอง สิ่งที่ต้องเอาชนะในเกมนี้คือ ความรู้สึกอึดอัด ข้อปฏิบัติคือ คุณแค่คิดว่าตัวเองเป็นพวกเดียวกันกับคู่สนทนาและจะทำให้การพูดคุยนั้นพ้นจากความอึดอัดได้ สาม เป็นเกมที่จำเป็นต้องเล่น ถ้าเราต้องมองว่าการฝึกพูดคุยสนทนาเป็นสิ่งที่จำเป็นหากเราไม่ยอมเล่น หรือพัฒนาเราจะไม่สามารถพัฒนาได้ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องเล่น สี่ มีวิธีเอาชนะหลายอย่าง ขอเพียงเรารู้สึกดีกับการพูดคุย ก็ถือว่าชนะแล้ว เราสามารถแสดงความรู้สึกดีได้หลายแบบเช่น หัวเราะชื่นชม ตื่นเต้นสนุกสนานกับคู่สนทนา มีหลักการพื้นฐานที่จะช่วยให้การเล่นเกมพูดคุยนั้นเป็นเรื่องง่ายขึ้น คือคุณต้องพยายามทำให้คู่สนทนาเป็นฝ่ายพูดมากที่สุด ทำให้เขาได้พูดในสิ่งที่เขาคิด สี่ เป้าหมายของการพูดคุยไม่ใช่การแสดงความโดดเด่น บางทีเราอาจเตรียมประเด็นที่จะมาพูด เราก็ไม่ควรดันทุรังที่จะเอามาพูด เราต้องประเมินสถานการณ์แล้วปรับเปลี่ยนให้การพูดคุยเป็นไปอย่างราบรื่นที่สุด ห้า เน้นการส่งต่อไม่ใช่การถ่ายทอด รูปแบบของการสื่อสารมีอยู่สองแบบคือ การถ่ายทอดกับการส่งต่อ การถ่ายทอดเช่น การบอกเล่าข้อมูลข่าวสารให้กับผู้ฟังได้เข้าใจ อย่างเช่นผู้ประกาศข่าว ส่วนการส่งต่อเป็นการแบ่งปันความรู้สึกนึกคิดที่เราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เกมการพูดคุยควรให้ความสำคัญกับการส่งต่อเป็นหลัก พยายามส่งต่อความรู้สึกออกไปอย่างจริงใจ และไม่เก็บมาเป็นอารมณ์เมื่อเกิดข้อผิดพลาดขึ้น หก ดีใจเวลาโดนล้อ เราควรปรับทัศนคติที่ดีต่อการถูกล้อก่อน ไม่เช่นนั้นเราจะกลายเป็นคนที่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำ ให้เราลองเปลี่ยนเป็นความรู้สึกดีใจแทน ให้ลองคิดดูว่าคนเราถ้าไม่รู้สึกสนิทใจกับคนอื่น จะกล้าพูดล้อเล่นกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเวลาที่มีคนอื่นมาพูดล้อคุณ นั่นหมายความว่าเขารู้สึกสนิทใจ และคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนกับคุณได้ เจ็ด เชื่อมั่นว่าไม่ได้ถูกเกลียดหรือไม่ชอบ เพราะถ้าเรากลัวคนอื่นเกลียดหรือไม่ชอบเรา เราจะเอามาเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เราไม่กล้าพูดออกมา การตีตนไปก่อนไข้ไม่มีประโยชน์ หากเรามัวแต่คิดว่าการพูดแบบนี้เขาจะไม่ชอบเราหรือเปล่านะ เป็นการคิดลบกับตัวเอง เราต้องเชื่อมั่นว่าตราบใดที่คุยกับคนอื่นด้วยความปรารถนาดี เขาย่อมไม่มีทางเกลียดเราอย่างแน่นอน แปด ฝึกอ่านบรรยากาศในการสนทนา ปรับตัวเองให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม การปรับตัวในด้านการวางตัว และกาลเทศะ ปกติเราพอจะสัมผัสได้คร่าวๆว่าอีกฝ่ายกำลังรู้สึกอย่างไร โดยดูจากสีหน้าแววตาหรือน้ำเสียง เราเพียงใส่ใจกับคู่สนทนา สังเกตภาษากายของเขา แล้วปรับอารมณ์ตามเท่านั้นเอง เก้า สร้างบรรยากาศที่ดี ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า การสร้างบรรยากาศไม่ได้ทำด้วยตัวคนเดียว จะต้องร่วมมือกัน ให้เริ่มต้นจากการเข้าหาคนอื่นด้วยอารมณ์กลางๆ ไม่เคร่งเครียด และไม่ร่าเริงจนเกินไป และจะต้องเข้าหาอย่างสุภาพ สังเกตจากสีหน้าท่าทางของอีกฝ่าย แล้วค่อยๆปรับอารมณ์และพยายามชักนำให้บรรยากาศในการสนทนาเป็นในทิศทางบวก สิบ ให้ความสำคัญกับการคุยเล่น การถ่ายทอดเป็นการคุยเรื่องจริงจัง ส่วนการส่งต่อหรือแชร์ เป็นการคุยเล่นมากกว่า การคุยเล่นมีโอกาสที่จะมีความสุขมากกว่า ให้เลียนแบบการคุยจุกจิกของผู้หญิงที่บางทีเรามองเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กแต่ว่าจะคุยได้นาน จึงอยากให้เข้าใจว่าการคุยเล่นที่ดีไม่จำเป็นต้องมีสาระ ขอแค่สามารถส่งต่อความรู้สึกดีๆ ให้กันก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว สิบเอ็ด หาเรื่องคุย บางทีเราไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไรดี แนะนำว่าให้เริ่มที่ถามคำถาม โดยการถามคำถามนั้นไม่ควรเอาคำถามของตัวเองเป็นที่ตั้ง ให้คำนึงถึงคู่สนทนาเป็นหลัก ให้หาคำถามที่เป็นกลางๆ ไม่ชวนให้เกิดความขัดแย้ง สามารถตอบได้อย่างง่ายดาย เพราะถ้าอีกฝ่ายตอบมา เราก็สามารถที่จะเปิดคำถามใหม่ๆตามมาได้อีกเยอะ และที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งคือ ประเด็นที่คุยควรเป็นเรื่องของคู่สนทนาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยการใช้คำถามไม่มีใครรู้สึกไม่ดี เวลาที่คนอื่นแสดงออกมาอย่างจริงจัง จริงใจว่าสนใจในเรื่องของตัวเรา สิบสอง ให้สนใจในตัวคู่สนทนา เมื่อเราใส่ใจในตัวคู่สนทนาของเรามากๆ มันจะเกิดประเด็นเรื่องใหม่ๆอีกมากที่ชวนให้เราสงสัยอื่นๆตามมา สิบสาม โอนอ่อนผ่อนตามไว้ก่อน ในกรณีนี้เพียงแต่ต้องทำด้วยท่าทีที่อ่อนโยน ผ่อนตาม หลีกเลี่ยงการยัดเยียดความเห็นส่วนตัวให้คนอื่น เป้าหมายสูงสุดไม่ใช่การเอาชนะคนเดียว แต่เป็นการชนะไปด้วยกัน สิบสี่ ไม่พยายามอยู่เหนือคนอื่น ธรรมชาติของมนุษย์ไม่ชอบให้ใครอยู่เหนือตัวเองอยู่แล้ว วิธีการคือลดทิฐิและอีโก้ของตัวเอง ฝึกชื่นชมคู่สนทนา แสดงความรู้สึกทึ่งเขา และรู้สึกสนุกเข้าไว้ เพราะคู่สนทนาก็ไม่อยากรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนน่าเบื่อแน่นอน มันเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดี และทำให้การสนทนาจะได้ลื่นไหล ส่วนพฤติกรรมไม่ดีที่ไม่ควรทำในการสร้างบทสนทนานั่นก็คือ โกหก เราสามารถแต่งเติมเสริมแต่งความเป็นจริงให้ดูน่าสนใจ แต่ไม่ควรปั้นน้ำเป็นตัวโดยเด็ดขาด การโอ้อวดเป็นแนวทางทำให้คนอื่นต้องเห็นด้วยกับตัวเอง คนที่ฟังเขาจะรู้สึกเหมือนว่าถูกบีบให้เห็นด้วยว่าเขาเป็นคนพิเศษมากๆ มันทำให้ต้องเอออตาม แต่ในใจอยากรีบให้จบการสนทนา การพูดขัดคอ ตรงนี้ต้องระวัง เพราะอาจจะสร้างบรรยากาศในการสนทนาที่ไม่ดีให้แย่ลง อาจเปลี่ยนเป็นความโกรธและกลายมาเป็นความเกลียดได้ การลดคำพูดว่าไม่ ในบางทีถ้าเราไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของคู่สนทนา เราควรหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าไม่ แต่เป็นการแสดงความคิดเห็นมากกว่า เช่น แต่ส่วนตัวแล้วเราคิดว่า แต่เราเคยได้ยินมาว่า การใช้คำว่าไม่เป็นการแสดงถึงความรู้สึกด้านลบ และนี่คือเคล็ดไม่ลับสำหรับคนที่พูดไม่เก่ง ให้สามารถพูดได้แบบจับใจคนฟัง